สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่กับผม Lemon สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรับชมคลิป ผมขอประกาศอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือตอนนี้ผมได้เปิดช่องใหม่มา สอง ช่อง นั่นก็คือช่อง สามเจ็ดศูนย์ Movie เป็นช่องที่รวบรวมทุกอย่างเกี่ยวกับหนัง ไม่ว่าจะเป็นการสปอย ข่าวสาร หรือว่าสิ่งที่น่าสนใจต่างๆเกี่ยวกับหนังนะครับ และอีกช่องหนึ่งคือช่อง สามเจ็ดศูนย์ Podcast เป็นช่อง Podcast ที่ผมจะมาคุยเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือว่าบทความนิทานอะไรสอนใจอะไรแนวๆนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันหลังรับชมภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore สัตว์มหัศจรรย์ ความลับของ Dumbledore เป็นภาพยนตร์ที่อยู่ในจักรวาลของ แฮร์รี่ พอตเตอร์ ที่ถูกเขียนขึ้นโดย เจ เค Rowling เรื่องนี้เป็นภาคที่สามของเรื่อง Fantastic Beasts นะครับ เป็นเรื่องที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอมาตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เป็น Potterhead คนหนึ่งที่เคยดูหนัง แต่ว่าผมยังไม่เคยมีโอกาสได้อ่านหนังสือนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับว่าหลังจากที่ผมไปดูมาแล้วเนี่ย ผมจะรู้สึกอย่างไร ผมจะชอบและไม่ชอบยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สิ่งที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือภาคนี้นะครับ ตามชื่อบอก มันจะเน้นไปทางที่ดัมเบิลดอร์นะครับ ผมรู้สึกว่าภาคนี้ดัมเบิลดอร์เป็นไฮไลท์ที่เราจะได้ดูดัมเบิลดอร์จริงๆ เราจะเห็นได้ว่าดัมเบิลดอร์เป็นคนที่มีความคิดที่แสนวิเศษมากๆ อารมณ์เหมือนผมกำลังดูเรื่อง Mission Impossible รู้สึกได้เลยว่าเขามีความฉลาดรอบคอบ เป็นคนที่ละเอียดพิถีพิถัน สามารถแก้ปัญหาได้เรื่อยๆ รู้สึกว่าดัมเบิลดอร์เนี่ยเป็นคนที่ลึกลับและก็แผนการเยอะนะครับ ภาคนี้ก็เลยโชว์เต็มที่ อารมณ์เหมือนเราได้เห็นของจริงแล้วว่าดัมเบิลดอร์ที่เขาพูดกันว่าเป็นพ่อมดที่ยิ่งใหญ่เนี่ย เราก็จะได้เห็นในภาคนี้นะครับ และด้วยการที่เขาไม่บอกอะไรบางอย่างตามสไตล์ของเขาแล้วเนี่ย มันจึงทำให้เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ว้าวมากๆเลยนะครับ ผมชอบมากๆเลย เรื่องต่อมาที่ผมชอบนะครับ จะเป็นฉากต่อสู้ เราจะได้เห็นฉากต่อสู้จริงๆ ที่ใช้ในสถานการณ์จริงๆ ว่าพ่อมดจะมาต่อสู้ในโลกความเป็นจริงอย่างไร มีวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไง ซึ่งเรื่องอื่นเราไม่เคยมีนะครับ อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็มีแค่ในโรงเรียน แต่ว่าเราไม่ได้เห็นสถานการณ์จริงของโลกภายนอกนะครับ ก็คือภาคนี้ทำมาได้ลงตัวมากๆ อาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความเวอร์วังว่าเวทมนต์มันมีพลังขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกถึงความสมเหตุสมผล ความเรียวที่มันได้ใช้ในสถานการณ์จริงๆ ผมชอบมากเลยครับ เรื่องนี้ทำได้มาลงตัวเลยทีเดียว ต่อมาก็เป็นฉากฮาที่มีกันพอประมาณ ไม่ได้มีเยอะอะไรมากเท่าไหร่ ก็พอมีกันขำๆบ้าง แต่วันที่ผมไปดูเนี่ย คนก็เกือบจะเต็มโรงนะครับ แต่คนหัวเราะก็อาจจะมีน้อยหน่อย เพราะว่าอาจจะยังไม่เก็ตมุกบางอัน แต่ส่วนตัวแล้วผมโอเคกับมุกที่ใส่มานะครับ แล้วก็เจคอบเนี่ยเป็นตัวแบกของเรื่องเลย ต่อมาเป็นเรื่องของสัตว์วิเศษนะครับ อาจจะไม่เยอะมากจากที่เราเคยดูผ่านตามา แต่เราก็ได้เห็นตัวใหม่มาอยู่บ้าง ผมว่าเอา monster มาก็โอเคครับ ไม่เยอะหรือไม่น้อยจนเกินไป และเราก็จะได้เจอ monster ตัวใหม่ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันเหมือนกับที่อยู่ในเกม Half-Life ภาคแรกอะครับ ก็มีพอประมาณให้สมกับชื่อเรื่องสัตว์วิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ เอาล่ะ มาในส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะมีเยอะกว่าส่วนที่ชอบนะครับ เอาล่ะครับ เหตุผลแรกที่ผมไม่ชอบ หนังไม่มีความดึงดูดเลยครับ เนื้อเรื่องไม่มีความดึงดูด ไม่มีความตื่นเต้น เป็นเนื้อเรื่องที่เดาทางง่าย ไม่ค่อยมีปมอะไรสักเท่าไหร่ ต่างจากภาคหนึ่ง เพราะว่าภาคหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นภาคเล่าเรื่องของนิวส์กับเจคอบตัวเอกของเรา เรารู้สึกได้ถึงความผจญภัยมากกว่า มีความสนุกมากกว่า ไหลลื่นมากกว่า แต่พอมาถึงภาคสองภาคสามเนี่ย มันเริ่มแผ่วมากๆ โดยเฉพาะภาคสองนะครับ ส่วนภาคสามน่าจะเป็นเพราะว่าบทที่ไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันง่ายเกินไป ผมก็ไม่ค่อยชอบส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับ ฉากในโรงเรียนน้อยเกินไป จากที่เราดูกันใน trailer เรารู้สึกว่าเราจะได้กลับมาเห็นฮอกวอตส์อีกครั้ง แต่พอไปดูในหนังจริงๆแล้ว มันกลับมีแค่ฉากที่เจคอบนั่งอยู่ที่โรงอาหาร แล้วก็ฉากที่อยู่ในห้องต้องประสงค์ ผมคาดหวังเอาไว้ว่าเจคอบอะจะได้เดินทั่วโรงเรียนฮอกวอตส์ ในตัวอย่างหนังใส่เยอะมากเกินไป จนทำให้เราอยากเห็นมากกว่านี้ ก็ผิดหวังนิดนึงนะครับ แต่พอมาดูในเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรจากที่เราดูแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่มาก แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือศาสตราจารย์มักกอนนากัลตอนสมัยยังสาวๆอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมีมิติอะไรมากนัก ดูเป็นตัวละครที่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับว่าใส่มาเพราะว่ามีชื่อเฉยๆ เรื่องต่อมาเลยนะครับ การจัดสรรบทของตัวละครทำได้ไม่ค่อยดีนัก อย่างเจคอบ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจำได้หรือไม่ได้หรือยังไงกันแน่ ไม่รู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่เจคอบมีกับนิวส์อะไรอย่างนี้ ดูไม่มีอะไรเลย เพราะว่าจัดแบ่งสัดส่วนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาถึงข้อสุดท้ายเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรื่องนี้มันไม่อิ่ม มันดูแล้วมันรู้สึกไม่อิ่ม นั่นก็คือเรื่องของบอสใหญ่ของเราอย่างกรินเดลเวล เป็นตัวร้ายที่ดูไม่มีมิติเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยากให้เราจดจำตอนที่อยู่ภาคสองหรือเปล่า เพราะว่ามาภาคนี้แล้ว เราไม่ได้เห็นถึงความโหดเลย ถ้าอยากให้เห็นถึงความโหดจริงๆ ก็ควรจะมีตอนที่เขาฆ่าพวกมักเกิลส์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต่างจากโวลเดอมอร์มาก เรื่องนี้เหมือนมาดูแค่คนคนหนึ่งที่หิวอำนาจมาก อยากจะได้อำนาจมาครอบครอง แต่แล้วยังไงอะ ได้อำนาจแล้วยังไงต่อ ไม่รู้สึกถึงหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย รู้สึกว่ามันไม่มีแรงดึงดูดมากพอ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าบอสใหญ่ตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรเลย แล้วก็ฉากต่อสู้กับดัมเบิลดอร์ หลังจากที่ได้ทำลายสัญญาเลือดไว้แล้ว ได้ต่อสู้กัน แต่ก็มีแค่แป๊บเดียว แล้วก็ทำออกมาได้เฉยเมยมากๆ เหมือนเป็นแค่เด็กที่อยู่สนามเด็กเล่นสองคน ปล่อยพลังใส่กันในจินตนาการ มาดูไม่ค่อยมีอะไรเลย ผมจึงผิดหวังมากๆเลย โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้ว สำหรับรีวิวของผม เรื่องนี้ผมให้แค่ สี่ คะแนน แต่ก็ยังดีกว่าภาคสองนะครับ ผมรู้สึกว่าการจัดแบ่งช่วงของเขาอ่ะ ผมว่ามันทำได้ balance ดี แต่ว่าแบ่งบทตัวละครอ่ะไม่ดี แต่เรื่องการทำเวลาแต่ละฉากอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าทำได้ดี แล้วก็ความสนุกก็โอเคกว่าภาคสองหน่อยนึง แต่ภาคสองยังดีที่มันยังมีปม ภาคสองผมก็ให้สามคะแนนนะครับ ส่วนเรื่องนี้ผมจะให้แค่สี่คะแนนเท่านั้นเอง เพราะว่ามันดูมันดูเป็นเรื่องราวที่ไม่มีมิติอะไรเลยนะครับ โอเค พอมาถึงตรงท้ายนี้แล้ว เพื่อนๆไปดูมาแล้วคิดยังไงกันบ้าง ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามสองช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ